ฟนทักว่าจมูกมันบาน <laughs> ก็เลยเป็นจุดประสงค์ที่ต้องมาทำ ชื่อนางสาวกฤษพัฒน์โพอ่อง ชื่อเล่นชื่อน้องค่ะ มาทำจมูก open จ้ะ อยากสวย <laughs> มันรู้สึกว่าปลายมันบาน จมูกมันบาน คิดว่ามันปลอดภัยเพราะว่าเคยทำศัลยกรรมที่เลอลักษณ์อยู่แล้ว อยากให้ปลายพุ่ง slope ดูให้เป็นธรรมชาติ แฟนทักว่าจมูกมันบาน <laughs> ก็เลยเป็นจุดประสงค์ที่ต้องมาทำ เดี๋ยวจะเข้าห้องผ่าตัดแล้วนะคะ ขอให้ติดตามผลหลังทำด้วยนะคะ ทำจมูก open จ้ะ มาตรวจจมูกครบ 2 เดือนจ้ะ ก็สวยขึ้น มีความเปลี่ยนแปลงคือมีความสวยขึ้น แล้วก็แต่งหน้าง่ายขึ้นค่ะ สามีโอเคค่ะ สามีบอกเธอเปลี่ยนไปเยอะ สามีบอกว่าเธอไปไกลมาก เปลี่ยนแปลงมาก สวยขึ้น ดูดีขึ้น มันไม่โด่ง มันไม่พุ่ง มันไม่ได้ทรงจ้ะ ขาดความมั่นใจในการแต่งตัว หลังทำไป 2 เดือนไม่มีผลข้างเคียงอะไรจ้ะ วันนี้มาตรวจหลังทำจมูก open ครบ 5 เดือนค่ะ พอใจมากค่ะ อาการก็ดีขึ้นค่ะ เข้าที่เยอะแล้วค่ะ ยุบมากแล้วค่ะ คนรอบข้างก็ทักว่าสวย แล้วก็เปลี่ยนไปเยอะ แล้วก็เวลาเราถ่ายรูปลงโพสต์อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะจำเราไม่ได้เลย เมื่อก่อนเคยทำร้อยไหมค่ะ มันไม่ตอบโจทย์ค่ะ มันไม่สวยอะค่ะ ถึงได้ตัดสินใจมาทำ open ที่เลอลักษณ์ค่ะ เวลาเราถ่ายรูปมันไม่สวยค่ะ ไม่ได้มุมอะค่ะ แบบมันไม่โด่งไม่พุ่งอะค่ะ คุณหมอแก้ไขได้ตรงจุดชอบมากเลยค่ะ เชิญชวนสาวๆ คนไหนอยากทำสวยมาที่เลอลักษณ์นะคะ รับรองจบที่เลอลักษณ์ค่ะ